สวัสดีค่ะ ระหว่างรอซูชิเปลี่ยนรอมีเปลี่ยนกรงให้น้องซูชินะ ก็นี่อุปกรณ์นะ เอามาทิ้งไว้ข้างบนก่อนนะคะ นี่นะพี่มินกำลังจะเปลี่ยนกรงให้น้องซูชินะคะอู้หายไปแล้วซูชิหายไปแล้วไอเอ๋นี่ออกมาด้านนี้นะ อุโมงค์น้องซูชิก็ยังใช้ได้นะคะ เอาไว้ให้น้องซูชิเขาวิ่งเล่นเนาะ ก็เดินเดินรอระหว่างรอมีเปลี่ยนกรงให้นะ ใครคิดถึงน้องซูชิบ้างวันนี้น้องซูชิไม่ค่อยได้ลงคลิปเลย กลับมาแล้ว ปีใหม่เที่ยวไหนกันบ้าง เที่ยวเผื่อซูชิด้วยนะคะ โอ้โอ้ ชีจะจะเหินฟ้าจะหนีเที่ยว จะไปไหน โอเคค่ะ นี่นะเดี๋ยวพี่มินเปลี่ยนกรงน้องซูชิก่อนนะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ ไว้ติดต่อติดตามกันคลิปหน้านะ ซูชิเร็วบ๊ายบาย